วิ่งมายิงลูกนี้ก็ไปติดบล็อกครับเริ่มเกมมาเป็นช่อมะกอกครับได้ยิงเปิดก่อนเลยครับ สกอร์ในครึ่งเวลาแรกเป็นช่อมะกอกครับที่นำอยู่2-0ครับ เป็นตั้มครับทำไป2ประตูครับเกมนี้ถือว่ามีลุ้นแฮตทริกเลยครับ ให้มาทางขวาลูกนี้ จับบอลแล้วยังตามมาเก็บได้ครับช่อมะกอก ล็อกกลับหลังมาครับตั้ม ย้อนกลับมาพี่วุฒิ ตั้มแล้วอาจจะหมุนลูกนี้ยังได้ครับเก็บบอลได้ทางขวา บีบ ปั๊มบอลแล้วโอ้โหฟูทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ยังเป็นลูกทุ่มของช่อมะกอกครับทุ่มเร็วเลยครับพี่วุฒิ บีบ โอ้ให้ทะลุช่องลูกนี้ไอเดียดีครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันลึกไปนิดนึงครับ จะโด่งขึ้นหน้าเลยครับ Tang Dang ดูว่าพี่วุฒิเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเหมือนกันครับ โอ้โหแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ดีครับอุ้ย แต่บอลยังมาเข้าทาง Tang Dang แล้วจังหวะสองโอ้โหไม่ ลูกนี้เข้าบอลโถงฉากไปนิดนึงครับเล็ก แม่จังหวะวิ่งเข้ามาไม่โดนบอลแล้วกลายเป็นช้าไปเลยครับแม่เล็กก็ตัวเดินมาขอโทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ โอ้ต้องระมัดระวังครับจังหวะเข้าบอลปะทะกัน 50-50 ครับ เอาละมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ว่า Tang Dang โอ้โหกำแพงน่าจะใช้ถึง4คนครับช่อมะกอก จังหวะนี้สำคัญครับถ้าเกิดได้ประตูตีไข่แตกมาเนี่ยได้ลุ้นเลยครับ Tang Dang อยู่ที่บอล2คนครับเบนกับอุ้ยครับ วิ่งมาเล่นลูกสูตรโอ้โหกลายเป็นไม่ดีครับลูกนี้โดน ต้องบอกว่าช่อมะกอกรู้ทันครับโดยเฉพาะตั้มครับวิ่งปีเข้ามาเลยครับ โอ้โหเมื่อสักครู่กะจะมีโอกาสกลายเป็นไม่ดีครับโอ้โห Tang Dang เมื่อสักครู่เล่นลูกสูตรครับแล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้ทันครับอ่านออกเลยครับ แล้วขึ้นไม่ตรงจุดอีกครับจังหวะนี้ช่อมะกอกต้องย้อนกลับไปทุ่มใหม่ครับ พุทธ เปิดเปลี่ยนแกนซ้ายเล็ก ให้ตรงกลางไปนิดนึงแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไปเหนียวอีกแล้วเล็กต้องระวังครับทำฟาวติดกันแบบนี้ครับ ต้องระมัดระวังครับนี่ครับแม่โดนแบบไม่น่าโดนจังหวะนี้เมื่อสักครู่ถ้าหลุดไปได้ก็ยังมีเพื่อนรออยู่ครับ มาเสียฟรีคิกอีกแล้วครับ ได้ลองใหม่เหมือนกันครับ Tang Dang แต่ว่าคราวนี้ไกลขึ้นมาหน่อยครับเยื้องออกมาทางด้านขวาครับจะเป็นเบนอีกครั้งหรือเปล่า คราวนี้กำแพง2คนครับ ยังเก็บบอลได้ครับ Tang Dang อุ้ย ตาม ทางซ้ายมีเพื่อนเติมขึ้นมาเล็กหล่อให้เข้าเท้าข้างถนัดแล้วกดลูกนี้ก็ยังไปติดตัวบล็อกครับแม่อุ้ยทำออกข้างไปเองครับ Tang Dang เสียเป็นลูกทุ่มครับ
ขอสวยเลย ขอ หมดตาแล้วเอาบริจาคมาให้ด้วย แล้วไม่ซื้อมาทำไม ใครบริจาคใคร
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พุทธโอ้ให้ลูกนี้เหมือนจะไม่ดีครับ อุ้ยโอ้โหไปดีดลูกส้นลูกนี้กลายเป็นเสียบอลครับ บีบไหลมาขวาสุดเพื่อน เติมไม่ทันครับแม่นิดเดียวครับเกือบจะทันเหมือนกันครับสำหรับช่อมะกอกครับยังเป็นลูกทุ่มครับ Tang Dang พุ่งสั้นเลยครับเบนชิปขึ้นหน้ามา เอฟโหนงแล้วตาลกระโดดออกมาขวาอุ้ย กีไหลมาทางขวายิงลูกนี้โอ้โหยังปัดได้ปลายมือครับแม่ ฉลับแล้วออกหลังครับ จะเปลี่ยนแทนใครเนี่ยให้สัญญาเลยครับ เอาละเปลี่ยนอีกหนึ่งคนครับสำหรับช่อมะกอกครับตอนนี้ถอนเล็กออกมาครับ
เฮ้ยจ๊อบเพื่อนทีมหน่อยจ๊อบ จ๊อบเฮ้ย ไม่ได้เลย ก๊อตมาแม่งจ๊อบแม่งไม่มี ไปหน่อยเฮ้ย
เล่นสั้นๆครับช่อมะกอกพี่วุฒิ ตาม ย้อนกลับมาแล้วจังหวะนี้ยังแก้ไขกันดีครับช่อมะกอกวุฒิ ให้บอลทะลุช่องสวยครับแล้วบีบ โอ้โห ตัดสินใจยิงเองครับลูกนี้ตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายมีเพื่อนรออยู่ครับ เราจะเปลี่ยนเอาฟุตออกมาครับตอนนี้เอาหมีลงมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ Tang Dang ครับ เอาแล้วโอ้โหปัดลูกนี้ กรรมการบอกว่ายังไม่เข้าครับโอ้โหบอลเนี่ยเด้งบนเส้นครับ โอ้โหว่าทั้งคู่หม่งฉลับนิดนึงครับเกือบจะได้ประตูเหมือนกันครับ Tang Dang โอ้โหจังหวะว่าทั้งคู่ถือเป็นเซฟสำคัญเลยครับ แม่ปัดออกมาจากเส้นครับพอดีพอดีเลยครับบอลน่าจะข้ามเส้นยังไม่เต็มใบครับ ต้องบอกว่าการที่ได้ประตูเนี่ยฟุตบอลต้องข้ามเส้นไปทางลูกครับ โอ้เมื่อสักครู่ผู้เล่นหลังประตูน่าจะเห็นครับ เปิดยาวมากครับ Tang Dang ลูกนี้แม่โอ้โหพี่วุฒิ ไปปะทะกันนิดนึงครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ครับ เตะออกข้างครับ ดูเพื่อนนิดนึงครับเอาน้ำให้ได้ครับข้างสนามครับ โอ้เป็นพี่วุฒิครับเมื่อสักครู่ ปะทะกันนิดนึงครับจังหวะที่ขึ้น การเตะย้อนกลับมาให้ครับ กลับมาเล่นกันต่อ ให้ทะลุช่องมาซ้ายพลิก โอ้แล้วดูข้างในไม่มีใครก็เตะทิ้งออกมาอุ้ยตาเก็บได้แล้วไหลมาซ้ายครับ จับบอลแล้วโอ้โหถือว่าหลบได้ดีนะจังหวะนี้โอ้โหแต่ต้องคงความขยันครับแม่ดูว่าทองตอก บอลออกทางซ้ายครับตั้มแต่เข้าในแล้วขวาสุดมีเพื่อนเติมขึ้นมาบีบ แต่กลับมาให้ตั้มแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ดูครับเป็น super save เหมือนกันนะแม่ Tang Dang ดู super save ไป2ครั้งแล้วในครึ่งเวลาหลังก็สำหรับ Tang Dang ครับ โอ้โหผู้รักษาประตูของ Tang Dang เนี่ย ถ้าไปนับประตูที่2วันนี้ถือว่าแต่ละลูกที่โดนไปก็ รับค่อนข้างยากครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับสำหรับ Tang Dang ครับตอนนี้จะถอดพี่ตาลออกแล้วเอาพี่เอลงมาครับ พีคปล่อยบอลไหลตามลูกนี้จ่ายไม่ผ่านแล้วโดน Tang Dang ตัดบอลได้ครับตรงกลาง ดูครับหมี ล็อกเข้าในแล้วแม่โดนเตะจากด้านหลังครับ เสียฟาวครับเย่เล่นเร็วเลยครับไหลมาซ้ายเอ็ม ดูดบอลลงแล้วคืนกลับมาโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับวุฒิ โอ้โหแม่ตอกส้นกลับมาทางซ้ายครับดูครับตั้ม เท้าไม่ถนัดครับเปิดได้แต่ว่านี่ครับไม่มีตัวเข้ามาชาร์จครับตัดบอลได้ครับเบสแล้ว Tang Dang จะสวนกลับครับให้มาปุ้ย หลบเข้าซ้ายแล้วลูกนี้โอ้โหดูครับแม่โดนแย่จากด้านหลังครับที่บอลครับกรรมการให้เล่นต่อครับ กิ๊กจับบอลยาวยังตามไปเก็บได้ครับช่อมะกอกดูว่าตอนนี้เกมเปิดโอ้โหแม่ผู้รักษาประตูครับ โอ้ไปปล่อยบอลลูกเนี่ยไปเช็ค ต้องบอกว่าเช็คลูกนี้ผิดพลาดโอ้โห เสียแบบไม่น่าเสียอีกแล้วครับ Tang Dang ประตูที่3เป็นลูกยิงไกลอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหช่อมะกอกดูครับ ต้องบอกว่าลูกสั้นไม่ชอบครับชอบยาวๆครับช่อมะกอก โอ้โหมาได้ประตูที่3ต้องบอกว่า แม่ยิง เกือบจะครึ่งสนามครับเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูแม่เช็คบอลพลาดครับ โอ้โหแม่ดูว่าตอนนี้กลายเป็นช่อมะกอกครับที่ได้ประตูที่3นำเป็น3-0ครับเวลาเข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายครับ เอ็ม แม่พี่เอเบิร์ไม่ดีครับเก็บได้ครับบี ย้อนกลับไปตั้งที่ผู้รักษาประตูครับเปิดยาวขึ้นหน้ามาครับมีอยู่คนเดียวกิ๊ก แม่บอลตกแล้วก็ลึกเกินไปครับ เล่นเร็วเลยครับ Tang Dang เอ็ม ให้กลับมาตรงกลางครับปุ้ย เคไหลออกมาทางขวาเติมขึ้นหน้ามาโอ้โหแล้วตัดสินใจเร็วไปนิดนึงครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับ ตอนนี้เอาบิ๊กลงมาครับ ให้ลูกนี้น่าติดนิดนึงครับ Tang Dang กระโดดมาซ้ายครับเอ็ม หลบ หมีกระโดดแม่แล้วจังหวะสอง ดูว่าบอลยังขลุกขลิกแล้วไปลื่นล้มเองครับจังหวะนี้ โอ้ปล่อยบอลหลอกสวยครับจังหวะสุดท้ายเอายิงแล้วไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหดูครับ จังหวะสุดท้ายว่าคู่เป็นหมีครับ โอ้โหได้แปรลูกนี้ต้องชมความขยันเลยพี่เอนะถือว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวหลบเข้ามาริมเส้นครับแล้วแตะให้เพื่อนตรงกลางยัง ไม่ได้แปรด้วยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบเองครับ บิ๊ก ลงมาใหม่ครับสำหรับบิ๊ก เหลือ8 นาทีสุดท้ายครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ บิ๊ก เปิดย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าสำหรับช่อมะกอกครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนครับ โอ้ทุ่มเร็วลูกนี้ได้โอกาสโหม่งด้วยครับ Tang Dang แต่ว่าโหม่งไม่โดนครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาก็อ้าวแล้วดูว่าผู้เสาตู โอ้โหแล้วดูว่าได้ลูกแบบนี้แม่ถือว่าส้มหล่นเหมือนกันครับ จังหวะที่น่าได้เนี่ยวันนี้ช่อมะกอกแม่โดนปฏิเสธโดยผู้รักษาประตูครับแต่มาได้จากลูกแบบนี้แม่ลูก ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนจะส้มหล่นเลยครับผู้รักษาประตูพยายามจะรับเข้าซองแต่ว่าไปโดนอกครับ กระเด้งมาเนี่ยยิงสวนก็เรียบร้อยเลยครับโดนผู้รักษาประตูแล้วก็เข้าบอลเข้าประตูไปครับ โอ้โหเมื่อสักครู่เนี่ยครับเป็นความผิดพลาดกันเองครับ Tang Dang ตั้งแต่ประตูที่2แล้ววันนี้ถือว่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Tang Dang โอกาสก็พอมีแต่ว่าวันนี้ยังเจาะ ประตูตีไข่แตกไม่ได้ครับแล้วก็ดูมาโดนประตูที่4ครับ บิ๊ก ให้สั้นลูกนี้แม่สั้นเกินไปครับเจ ดูว่าใช้ความใหญ่แล้วโอ้โหยังจะจ่ายทะลุช่องตรงกลางจับบอลแรกไม่ดีครับ เปิดยัดมาเข้าทาง Tang Dang ครับแล้วจังหวะนี้ตัดสินใจยิงสวนเอ้ารับแล้วจังหวะ2ต้องเตะทิ้งครับผู้เสาตู โอ้โหโดนกดดันหนักเหมือนกันครับ จังหวะแรกยิงไปยัดแล้วลูกนี้ยังตามมา แก้ตัวได้ครับเตะทิ้งออกหลังครับยอมเสียไปลูก corner kick ทางด้านขวา ย้อนกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับ Tang Dang ดูครับยังยิงไม่ได้ครับอุ้ย โอ้โหแล้วไปใช้มือลูกนี้ เสียฟาวล์ครับ จังหวะจะม้วนกลับหลังไปครับ เดี๋ยวต้องฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้กันบ้างครับ เปิดยัดมาอ้าวแล้วจังหวะ2 Tang Dang ดูว่าหันหลังให้ประตูครับแล้ว ไม่มีจังหวะยิงครับ แล้วจะเปลี่ยนใครออกก็ให้สัญญาณเลยครับ เปลี่ยนอีกหนึ่งคนครับ บอลหมุนมาลูกนี้ก็ออกข้างไปเองครับ Tang Dang ยังเป็นลูกทุ่มครับ ปุย
ไปดิหาตัวตรง
โอ้โหลูกนี้ ไปรอบอลนานไปหน่อยครับโอ้โหดูว่าโดนใหญ่ด้านหลังครับ แล้วบีมหมุนลูกนี้สวยครับแล้วเรียกฟ้ากับทีมได้ครับ เป็นลูกตั้งเตะจากแดนตัวเองครับช่อมะกอกเปิดออกมาทางด้านขวาครับนัด
ไปเด้ส่งไปเด้
โอ้โหแล้วกลายเป็นทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับนัด ยังเป็นลูกทุ่มของ Tang Dang ทางด้านซ้ายครับ เย่ โอ้แล้วจังหวะนี้ โดนเข้าจากด้านหลังครับเสียฟาวล์อีกครั้งครับ เป็นฟรีคิกครับ เหลี่ยมนี้เท้าขวาเนี่ยอาจจะได้ลุ้นเหมือนกันครับ คนที่ยืนอยู่ที่บอลเนี่ยเป็นหมีครับ เอา Tang Dang วิ่งมาโอ้โหลูกนี้ปั่นอ้อมกำแพงได้ครับแต่ว่าบอลมันเลี้ยวช้าไปนิดนึงครับ เป็นลูกตั้งเตะครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามา โอ้แล้วดูครับ แย่งกันแล้วเป็น ของก็บิ๊กโอ้โหยิงลูกนี้บอลฉลับครับแล้วเข้าประตูไปครับ
เปลี่ยนหมดเลยไป
โอ้โหเป็นบิ๊กครับจังหวะนี้ครับมาโบกประตูที่5ให้กับช่อมะกอกครับ
ของสีขาวหรือสองตัวครับ เกม การเปลี่ยนตัวได้อีกป่ะ
ไม่ได้แล้วครับแดงโควต้ามี5 คนครับ
เอาดินะ
โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ครับ โอ้เอาจนได้ครับเป็นนัดครับ แล้วจะเปลี่ยนอีกคนแล้วช่อมะกอกตอนนี้เอาพี่แบงค์ลงมาครับ เปิดฉลับครับแล้วก็ เป็นลูกเตะมุมทางด้านขวา เหลือเวลาอีกประมาณนาทีเศษๆเท่านั้นครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ เปิดข้ามมาเสาสองไม่มีใครครับแล้วจังหวะสุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับ ช่อมะกอกครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้แม่เกมจะไปเหนื่อยไม่ได้ครับนัด หลบขึ้นมาโอ้โหตัดสินใจยิงเองครับลูกนี้ โอ้บิ๊กเนี่ยรออยู่ตรงกลางแล้วแม่นัดยิงลูกนี้กลายเป็นหลุดกรอบไปเองครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาแล้วโยนยาวเลยครับ เล่นสั้นครับช่อมะกอก โอ้แล้วอ้ามดูจังหวะนี้แต่ว่ายังตามไปแก้ตัวได้ครับอ้ามบิ๊กตรงกลางหลุดขึ้นมาดีเลย์ไว้นิดนึงครับ ไหลทะลุช่องก็ไม่ถึงอีกครับแม่ผู้สาวตัวออกมารับได้ครับ เราเล่นสั้นเลยครับฟุก เบน มองไกลแล้วทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาจับบอลลงสวยครับอุ้ย โอ้โหดูว่าแม่จังหวะบางบอลช่วงท้ายเกมก็ถือว่าเรี่ยวแรงมันก็ถดถอยลงไปครับ โอ้แล้วโอ้โห หันหน้ามาเจอผู้รักษาประตูพอดีครับ ยิงไปก็ยังไปติดตัวผู้รักษาประตูครับยังได้ลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ แล้วผู้รักษาประตูออกมาด้วยครับสำหรับช่อมะกอกก็เปิดโยนมาเสาสองได้ยิงลูกนี้ก็ไม่โดนไข่บอลหลุดออกหลังครับ แต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธงเป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านขวา เปิดคอสมาเสาสองวิ่งตามมาไม่ถึงครับ เย่ปั๊มบอลแล้วดูครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวา Tang Dang อุ้ยโอ้โหกระดกมาก็ไปคนละทางครับ มองไกลแล้วเปิดยาวขึ้นหน้ามาก็ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหจบลงไปครับเกมระหว่างช่อมะกอกกับ Tang Dang ครับวันนี้ Tang Dang ต้องบอกว่าโอกาสก็มีค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าวันนี้ความคมครับเป็นช่อมะกอกครับ ทำได้ดีกว่าครับแล้วก็เอาชนะไปได้ครับ6-0ครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ